Audio Jungle. Audio Jungle.
การดำเนินงานสถานีแก้หนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่งมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์การลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สินผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ เว็บไซต์ สรุปยอดผู้ลงทะเบียน หน่วยสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งแยกเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้า ราย ผู้รับบำนาญในสังกัดจำนวน เจ็ดสิบห้า ราย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย การวิเคราะห์ข้อมูลหนี้สินโดยแบ่งตามเจ้าหนี้ได้ดังนี้ หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์จำกัดร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสองเจ็ดสอง ธนาคารออมสินร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปดเจ็ดสาม ธนาคารกรุงไทยร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองเก้าสี่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ร้อยละ สามจุดสองเก้าห้า สกสคร้อยละ สามจุดสามหกหก หนี้อื่น เช่นไฟแนนซ์ร้านทองระบบร้อยละ หกจุดเก้าสอง ด้านความต้องการรับความช่วยเหลือ หนึ่ง ลดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย สอง ปรับโครงสร้างหนี้น้อยกว่าร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย สาม รีไฟแนนซ์ เก้าสิบเอ็ด ราย สี่ ปรับโครงสร้างหนี้และยุบยอด แปดสิบเอ็ด ราย ห้า ลดค่าธรรมเนียม หกสิบ ราย หก อื่นๆ เช่น นำหุ้นมาตัดหนี้ นำเงินกบขตัดหนี้ หกสิบ ราย ไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้ผู้กู้ ผู้ค้ำประกัน สี่สิบสี่ ราย ต้องการเข้ารับการอบรม ยี่สิบเก้า ราย ประเด็นปัญหาที่พบ หนึ่ง ข้อมูลหนี้ที่ได้รับจากระบบ ไม่สมบูรณ์ เช่น ข้อมูลหนี้ หนึ่งล้านบาท ระบบบันทึกเพียง หนึ่ง บาท สอง สมาชิกผู้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลรายได้ข้อมูลหนี้ไม่ครบถ้วน ทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลทำได้ไม่สมบูรณ์ สาม สมาชิกผู้ลงทะเบียนระบุสังกัดไม่ตรงตามสถานีที่ตนเองสังกัด ทำให้ดึงข้อมูลมาดำเนินการได้ไม่ครบทุกคน สี่ สมาชิกผู้ลงทะเบียนบางรายไม่สะดวกในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล แนวทางและวิธีการแก้ไข หนึ่ง ปรับปรุงแบบสำรวจข้อมูลรายบุคคล สอง จัดทำฐานข้อมูลการลงทะเบียนใหม่ให้มีความชัดเจนถูกต้องสามารถนำข้อมูลไปวิเคราะห์ให้ความช่วยเหลือได้ เชิญผู้ลงทะเบียนให้ข้อมูลด้วยตนเอง หรือจะส่งแบบสำรวจทางไปรษณีย์ลงทะเบียนกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม วางแผนการจัดทำมาตรการป้องกันการก่อเกิดปัญหาหนี้สินไม่รู้จบ เช่นส่งเสริมการออม ส่งเสริมการให้ความรู้ด้านการเงินการลงทุน หน่วยงานพิจารณาการอนุมัติขอกู้อย่างเคร่งครัด ครูบรรจุใหม่ควรบรรจุครบ สาม ปี จึงมีสิทธิ์กู้ เป็นต้น การตรวจติดตาม ประเด็นที่ หนึ่ง การปรับลดอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง หน่วยสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการประสานงานผู้เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางในการประสานงานกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงให้แก่สมาชิก สอง นายสุริยะใจวงศ์ผอสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เข้าร่วมประชุมเสวนาหัวหน้าหน่วยงานแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์จำกัด และหน่วยงานหักเงินเดือนนะที่จ่าย ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับทราบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ต่อสมาชิก ได้นำเสนอข้อมูลสมาชิกโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และแนวทางการขอรับความช่วยเหลือจากสหกรณ์ สาม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์จำกัด ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งที่สองมีผล วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัตราเงินฝากออมทรัพย์ ลดลงอยู่ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ลดลงอยู่ในอัตราร้อยละ หกจุดสองห้า ต่อปี ประเด็นที่สอง การยกระดับการหักเงินเดือนให้เป็นสวัสดิการที่แท้จริง หนึ่ง หน่วยสถานีแก้หนี้ สพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ดำเนินการตรวจสอบ ควบคุมยอดหนี้และดูความสามารถในการชำระหนี้ของสมาชิกอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการหักเงินเดือนเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เพื่อชำระหนี้เงินกู้ให้แก่สวัสดิการภายในส่วนราชการ และสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยพิจารณาจากรายการหักณที่จ่าย ทั้งหมด และเงินเดือนสุทธิหลังจากหักณที่จ่าย คงเหลือไม่น้อยกว่า ร้อยละสามสิบ ถึงได้รับการพิจารณาอนุมัติเอกสารการกู้เงิน สอง หน่วยงานดำเนินการหากมีสถาบันการเงินใดที่ลด หรือผ่อนปรนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในตลาดทั่วไป การตรวจติดตามประเด็นที่สาม การแก้ปัญหาหนี้ครูโดยใช้สถานีแก้หนี้ระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานทางการศึกษา การดำเนินการสถานีแก้หนี้ระดับจังหวัด หนึ่ง จัดประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัด วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายปราชญา อุ่นเพชรวรากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมโปงลางสพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สอง รับนโยบายของการแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาระดับจังหวัด จากนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สาม สหกรณ์จังหวัด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ และสถาบันการเงินในจังหวัด ให้ข้อมูลนโยบาย แนวทางดำเนินการด้านการเงินและการรับชำระหนี้ให้ที่ประชุมรับทราบ สพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ประสานสถานีแก้หนี้ในจังหวัดและมอบรหัสผ่านการเข้าระบบตรวจสอบการลงทะเบียนของสมาชิก ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที ดี ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หก จังหวัดกาฬสินธุ์ มีสมาชิกลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพันสามสิบสี่ ราย เจ็ด ขณะนี้แต่ละสถานีแก้หนี้ระดับเขตพื้นที่และหน่วยงานอยู่ระหว่างการดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลการลงทะเบียน และหาแนวทางการให้ความช่วยเหลือสมาชิก การขับเคลื่อนของสถานีแก้หนี้ สพปกาฬสินธุ์เขตหนึ่ง หนึ่ง จัดประชุม คณะกรรมการสถานีแก้หนี้ ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลหนี้ ความต้องการรับความช่วยเหลือ และวางมาตรการให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกที่ลงทะเบียน วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับนโยบายและแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับฟังการติดตามผลการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสถานีแก้หนี้ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมวิเคราะห์ข้อมูลหนี้ และสร้างมาตรการให้ความช่วยเหลือ มีมติให้ปรับปรุงฐานข้อมูลของสมาชิกให้ใกล้เคียงความเป็นจริง โดยการแจ้งสมาชิกที่ลงทะเบียนให้ส่งแบบสำรวจข้อมูลรายบุคคล ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นที่ สี่ การติดอาวุธความรู้ทางการเงิน หนึ่ง ส่งเสริมให้ครูบรรจุใหม่ และผู้มีความสนใจ เข้ารับการอบรมให้มีความรู้เสริมสร้างวินัย และการวางแผนทางการเงินตามเป้าหมาย แบบออนไลน์ผ่านระบบออนไลน์ สอง วางแผนการอบรมพัฒนาครูผู้ช่วยบรรจุใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านวินัยการเงินการคลัง และความรู้ด้านการวางแผนการเงิน การออม ข้อเสนอแนะการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู หนึ่ง ควรผลักดันเป็นนโยบายของรัฐบาล เพราะมีอำนาจเจรจาต่อรอง สั่งการกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครู หรือสถาบันการเงินเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง สอง เร่งติดอาวุธความรู้ทางการเงินดำเนินการประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้แก่ครูบรรจุใหม่ หรือผู้กำลังจะเข้าสู่วงจรหนี้สินให้มีความรู้ด้านการออม การลงทุนการวางแผนทางการเงิน และสร้างวินัยทางการเงิน สาม ขยายระยะเวลาสำหรับผู้สนใจเข้ารับความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน